อันนี้คุณป้าอยากได้เท่าไหร่ครับ
ก็อย่างที่บอกถ้าได้แสนขึ้นไปก็โอเค แต่ถ้ายังไม่ก็จะไม่ได้เดือดร้อนเงินเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
ก็เก็บไว้ก่อน
สวัสดีครับผม A ลำปางนะครับนะวันนี้ก็จะเป็น vlog เช่าพระนอกสถานที่มีร้านเช่าพระอยู่3เจ้าเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนะว่าจะได้ซื้อพระอะไรบ้างครับนี่เราก็ถึงแล้วนะครับวันนี้มาคนเดียวนะถ่ายคนเดียวมาที่ห้างเดอะพาซิโอนะครับนะนี่มาจอดหลังห้าง บ้านป้าคือห่างจากนี่ไม่ไกลเท่าไหร่
ไปทางบางแคไอ้ไปทางนครปฐมอะ
อ๋อ
ปกติ ชอบ พระอะไรบ้าง
เล่นทุกสายครับคุณป้า
เหรอ
เดี๋ยวขอชมพระคุณป้าหน่อยนะครับ
ที่ให้ดูนี่มันเป็น หลวงพ่อเกษมใช่ไหมของป้านี่ก็มีเยอะนะ แล้วก็พระเกจิอาจารย์ต่างๆพระ
กิ่งชินบัญชรรุ่นแรก นี่จะเป็นพระไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่
ละหาร พระกิ่งอันนี้ค่ะ ส่วนมากแล้ววันนี้ของหลวงพ่อเกษม
พ่อเกษม พ่อเกษมจะเยอะนะคุณป้ามีเป็นผ้าย่อยๆนะ
หลวงพ่อเกษม
พ่อผมมงคลเกษม2
ส่วนมากแล้วป้าจะเล่นพระอย่างนี้พระเหรียญไม่ค่อยเล่นนี่หลวงพ่อคูณเงิน
อ๋อ นี่เป็นพระหล่อใหม่ๆ
อ้าวลองเลือกเอา ชอบอันไหนก็โอเค
นี่วันนี้ถ้า
นี่หลวงพ่อ
ได้ย่อยๆนี่จะขายไหมเนี่ย
จะได้ไม่ราคา
<laughs> อ่ะ
ไม่เป็นไร
ยัง
ก็ดูไว้เป็นความรู้
เป็นความรู้ด้วยนะป้า
อันนี้เกจิอาจารย์อันนี้โอเคไม่หรอกป้าก็เก็บไว้ว่า เพราะว่าลูกเขาไม่สนใจไงเขาก็ไปเอาไปหมกไว้เราก็เสียดายก็บางทีก็เอามาปล่อยเอาเงินมาไว้ใช้
อ๋อ
นะ
แล้วอย่างอื่นเหรอครับป้า
อย่างอื่น
ขอดูได้ไหมเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องออกมาหมดก็ได้
ที่จริงเนี่ยนี่หลวงพ่อรวย
อ๋อ หลวงพ่อรวยครับนะ นี่ไปได้ซื้อจากวัดเหรอครับคุณป้า
อันนี้หลวงพ่อรวยนี่
ปี 61
อันนี้นางพญา รอได้ไหมล่ะ
คุณป้าเดินนานไหมครับ
หมู่บ้านเศรษฐกิจน่ะรู้จักไหม
เดี๋ยวผมขับรถตามคุณป้าไปได้ไหม
ได้แต่ว่าไม่ต้องเข้าบ้านได้ไหมเดี๋ยวลูกเขาว่าเอา
ได้ไม่เข้าบ้านไม่เข้าบ้าน ไม่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกไม่เข้าบ้านก็บอกได้เลยเดี๋ยวผมรออยู่หน้าหมู่บ้านก็ได้ก็คือรออยู่แถวป้อมยามก็ได้ เอางี้นะครับเดี๋ยวไปดูแถวแถวใกล้บ้านอาม่าแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเรายังไม่ได้เห็นพระนะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆมหาชนกทองคำก็คุยกันที่หลักแสนนะครับนะก็บอกคุณอาม่าแล้วนะครับที่อื่นเขาบอกว่าจะรับเช่าแต่ราคาทอง ไปอาม่า เอ้าอุ้ยสวัสดีครับ
พี่ไม่รู้จักผมแต่ผมรู้จักพี่
อ๋อ
ผมรู้จักจาก TikTok
อ๋อโหขอบคุณมากครับ FC ครับคุณป้า <laughs> ยังไงฝากติดตามหน่อยนะครับพี่โอ้โห
เนี่ยร้านอยู่ในนี้
อ๋อเหรอเฮ้ยผมเข้าไปไม่เห็นนะ
ไปชมไหม
เดี๋ยวพอดีว่าเดี๋ยวรีบไปดูพระที่ป้าที่บ้านร้านพี่อยู่ไหนนะเดี๋ยวไว้วันหน้าเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมแวะดู
ก็เนี่ยเดินเข้าไปนิดเดียว
นะครับ เดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนแล้วกันเผื่อวันหน้าเดี๋ยวมาแวะหา
มานั่งกินกาแฟได้เชิญ
เดี๋ยวเราเจอ FC นะครับตรงไหนพี่ โอ้
บารมีปู่หลิวเห็นไหม
โอ้ในอ๋อนี่อ๋อนี่โอเคครับเดี๋ยวไว้วันหน้ามานะครับนะมาเจอ
เนี่ยสายมือนี่ไง
FC พอดีนะครับนี่ครับพี่ชื่ออะไรนะ
กุ้งสุกสะ
พี่กุ้งสุขสันต์นะครับนะก็เปิดร้านปูหลิวนี้
สายตรง
เดี๋ยวพอดีว่ารีบไปดูพระที่บ้านป้านะครับนะก็ฝากด้วยนะครับนะเดี๋ยวพาซีโอนะครับมีร้านรับเช่าพระ
เชิญได้เชิญได้ครับ
ร้านรับเช่าพระสายตรงปูหลิวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสยังไงเดี๋ยวผมมานั่งคุยแล้วกันครับพี่
มาชมได้มาชมได้
ยังไงขอตัวก่อนนะพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญ
ไปเดี๋ยวเราไปชมนะครับ พระที่ป้าเขาเก็บสะสมนะครับนะไปชมกันเลยครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขออนุญาตชมนะครับ
อ่ะ
อุ้ยโทษนะครับคุณป้า
อ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นเหรียญ
เหรียญมหาชนก อืม
อันนี้คือเหมือนเขาไปกัดทอง
ที่ ป้ากัดเอง
ป้าไปกัดเองใช่ไหม
ไปทำเข็มกัดติด
นั่น
ติดเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยป้าก็รับราชการไงป้าเป็นสัตวแพทย์
อ่า อ๋อ
เป็นสัตวแพทย์ความรุนแรงอยู่ตรงนี้
นี่จะเป็นทองคำนะแต่ว่าคุณป้าไปกัดด้านหลังมา
ใช่ทองคำ ค่ะ ไปทำเพิ่มไม่ได้ขัด
เนื้อทองคำ
เพิ่ม
แต่ถ้าไม่กัดเนี่ยอาจจะได้นะคุณป้าสภาพเนี่ยแสนบวกลบแต่ถ้าไม่กัดอ่ะมันจะลดหย่อนลงมาหน่อยเพราะว่าเหรียญกระสาบพวกเนี้ยถ้าเหมือนเราไปบิวหรือว่า
อ่ะ
modify ในสภาพที่ไม่เหมือนเดิมเนาะมันก็ราคามันจะลดหลั่นลงนิดนึงครับคุณป้า
เออ
อาจจะมีการห้อยใช้มีรอยด้านหน้านิดนึง
อ่า มีนิดหนึ่งเวลาเรา
อันนี้เราไม่ติละอันนี้คุณป้าอยากได้เท่าไหร่ครับ
ก็อย่างที่บอกอะถ้าได้แสนขึ้นไปก็โอเคแต่ถ้ายังไม่ก็จะไม่ได้เดือดร้อนเงินอะเนาะ
เข้าใจ
ก็เก็บไว้ก่อนอ่า
คุณป้าถ้าผมขอแสนถ้วนได้ไหมแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะขายได้ไม่ได้นะเพราะว่าหลังมันมีเข็มกัดตรงนี้แหละเวลาขายมัน
อ่า อ่า
จะยากหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในสภาพที่ไม่เหมือนเดิมละอันนี้ผมพูดตรงๆเลย
มันไม่เหมือนเดิมแต่เราไม่ได้ทำให้มันเสียหายนะ
แล้วก็อันนี้ผมไม่อยากตินะแต่เหรียญมันเป็นรอยด้านหน้าหน่อยเหรียญมันใช้มาหน่อยครับคุณป้า
อ่า เป็นขนแมว
แล้วคุณป้าได้เน็ตเต็มที่เท่าไหร่ครับ
ใช่ไหมก็ยังนึกในใจว่าประมาณสัก120,000ได้ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ขอแสนต้นถ้วนได้ไหมคุณป้าเผื่อผมไปเบียดหน่อย
เอออย่าเลยเออ
ผมขอปรึกษาเพื่อนแล้วกัน
อ่ะ
เพราะว่ามันงานยากเลยครับ FC มันไม่ใช่ง่ายนะที่จะขายพระดัดแปลงอย่างเงี้ย
อ่า เล่น TikTok ไป TikTok มา
พี่กรณ์ดูในรูปหน่อยพี่มหาชนกพิมพ์ใหญ่ทองคำผมส่งให้ ไม่เป็นไรถือว่ามารู้จักคุณป้านะครับและได้ดูพระด้วย
อ่าอ่า
วันนี้ก็ถือว่าดีใจนะได้เจอคุณป้า
อ่าอ่าโอเค
เดี๋ยว ไว้ถ้าคุณป้ามีอย่างอื่นลองส่งมาดูนะครับ
อ่าอ่าได้ได้ได้
ได้ครับเดี๋ยวผมขอตัวลาคุณป้าไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูอีก2เจ้านะครับนะเจ้านี้
อ่า
เฟลนะครับนะ <laughs> ไม่ได้ซื้อต่อไป100,000จริงๆพวกกันก็ ซื้อไม่ข้ามแสนนะครับพวกกระสาเมื่อกี้โทรไปถามแต่ผมต่อไปแล้ว100,000แต่ถ้าป้าเขาขายผมก็ซื้อนะแต่ป้าเขายังหวงอยู่เพราะเป็นคุณค่าทางจิตใจเราไม่ว่ากันโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อเจ้า2ว่าเราจะได้เช่าอะไรบ้างครับไปชมกันเลยครับนะครับตอนนี้เราอยู่ตรง บิ๊กซีสำโรงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับนัด2เจ้าในที่เดียวกันเลยครับไปชมกันเลยครับ เจอแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ เอาตรงนี้เลยใช่ไหมครับเฮีย ตรงนี้นะ
ดูเลยครับ
ทางนี้ได้ไหม
ได้เฮียตรงนี้ก็ได้สะดวกดี
นะ
เอามุมนี้หน่อยไหมเฮียมันจะโล่งๆหน่อย เดี๋ยวเฮียกับเจ๊นั่งตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับอ่ะเฮียเก้าอี้ก่อน ขอถ่ายไปไม่เห็นหน้านะครับเฮีย อันนี้เฮียอยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ใช่อยู่แถวนี้ก็
อ๋อ
ขี่รถมาประมาณ10 นาที
เท่าที่ผมดูในรูปนะจะมีทั้งเก๊กับแท้ปนกันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นแหละ อาจจะเก็บไว้ตัวเสียไม่รู้ก็ได้เนาะพูดถึงว่า
อืม
คนแก่นะบางทีเอามาให้เขาเก็บไว้
อันนี้แท้นี่แยกไว้ก่อนแล้วกันครับ โสธร อันนี้แท้แต่เป็น120 ปีโอ้โห
ไว้จะปีคม
แต่ราคานี่ดิ <laughs> จะซื้อได้
คม คมสวย เออไม่เป็นไรก็คุยไปได้ไม่เป็นไรไปคุยได้ก็ได้ไม่เป็นไรใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวก็คุยกันอีกทีแล้วกันนะครับ
เอาที่ราคาถูกย้ายทั้งคู่แหละ
พ่อเฮียเป็นเซียนพระเหรอครับ
ฮึ
อ๋อนักเก็บสะสมทั่วไป
สะสมแกสะสม
เออสะสมเข้าไปแก ไปตีกุ้งตีกอล์ฟอะไรกับ ไอ้พ่อแฟนอ่ะ
อ๋อ
แกก็เลยว่าจะได้มาไงไง
ภาพนี้ก็ประมาณ 20,000 บวกลบ
อืม
ถ้าแท้นะครับเป็นรุ่น3อันเนี้ยรุ่น3 พิมพ์ลึก
มีแนวไหมตามว่า <laughs> มีแนวโน้มจะแท้ไหมอย่างเงี้ยโอกาส
มีโอกาสนะมีโอกาส
โหลืมเอามาเลย
เออ
ไว้รอบหน้าก็ได้
อืม
อืม
หรือว่าถ้าพี่ได้ผ่านไปแถวร้านผมก็ติดไปดูก็ได้
มี ยังมีเยอะอยู่ที่นั่นแหละที่วางไว้เพราะดูมันไม่ค่อยแบบไม่รู้แต่ไม่รู้มีราคาหรือไม่มีไงพี่ก็เก็บไว้อยู่ยังไม่เอามาก็คือคิดว่าไอ้ที่เอามาเนี่ยคิดว่ามัน
อ๋อ น่าจะพอเล่น
น่าจะพอเล่นไง
อ๋อครับ
โดยส่วนตัวแล้วแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้
เพราะว่าไอ้บางอันน่ะก็คือกรอบทองเนี่ยมันเป็นทองต้องพูดว่ากรอบทองมือสองนะพวกเนี้ยเวลาขายอ่ะถ้าไปขายร้านปกติอ่ะเขาก็คิดกำ1,400 1,500อันนี้มันก็ประมาณส่วนใหญ่ผมดูนะเรทจะอยู่ประมาณ2 กรัม 3 กรัมอย่างนี้กรัมกว่านะอย่างเงี้ยเลี่ยมทองกรัมกว่านี่ก็กรัมปลายๆแต่พวกเนี้ย2
อืม
กรัมได้อยู่2 กรัมกว่า2 กรัมกว่า พวกเนี้ย2 กำกว่าอันนี้อาจจะ3 กำกว่าได้อยู่พวกเนี้ยอาจจะ3
อืม
กำกว่าได้อยู่ แต่พวกนี้จะ2 กำกว่าส่วนใหญ่จะเป็นทอง2 กำกว่าหมดเลย ที่ผมดูคร่าวๆนะ
ประมาณเท่าไหร่2 พันกว่าเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยรู้
2 กำกว่าถ้าเป็น
ถ้ากรัมนึงเท่าไหร่กรัมหนึ่งประมาณ
กำหนึ่งก็ประมาณ 1,400 ถ้า 2 กำก็ตกอยู่ประมาณ
1,400
2,800 เฉพาะราคาทองนะ
อ่าอ่า
แต่ว่าของพี่มันจะเป็นพระอย่างพวกเงินรูปหล่อพวกเนี้ยอันนี้ไม่เล่นอันนี้ก็เป็นพระผงพวกเม็ดพิจิตรพระผงนี่ไม่เล่น
อืม
แล้วก็มีพวกวัดปากน้ำรุ่น4อันนี้ขายได้ประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วก็เป็นปิดตา อันนี้ปิดตาที่นี่นะอันนี้ไม่แท้
นี่อันนี้หลวงพ่ออะไรรู้ป่ะ
อันนี้ไม่แท้ปิด
ไม่แท้แต่ว่าตีเป็นหลวงพ่ออะไรพูดถึงว่า
ตาไม่แท้ เนื้อมันคนละเนื้อเลย แต่ราคาจะโดนไม่โดนไม่รู้นะเอางี้ละกันเอาชุดย่อยๆเนี่ย พ่อโสธรเนี่ย 19,000แล้วก็ชุดย่อยๆเนี่ยอีก 15,000ได้ไหมเป็น 34,000ละกัน ผมขยับให้พี่ 4,000เป็น 34,000ละกัน เพราะ ผมก็มาไกลนะพูดตรงๆเลยแล้วก็บางอย่างผมก็คัดให้พี่ด้วยอันไหนที่เก๊ผมก็แยกออกให้พี่เรียบร้อยละ
ถ้าไม่งั้นน้องเขาก็เอาหมดเนี่ย 15,000
เดี๋ยวบอกแกแล้วกันถ้าไม่เอานี่ก็ได้อะเดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวมันจะดูเยอะไป
น้องก็ช่วย
อ่ะ อันนี้ผมก็ใจก็อยากซื้อนะแต่ว่าแกน่าจะคุยลำบากหน่อย
อืม
มันไปไม่ได้นะคุณอา
งั้น ต้องคุยว่าพระทองอะไรไปอย่างนั้นต้องคุยว่าพระทองไม่ได้
ในผมขอคุยแกอีกทีแล้วกันครับ
เออ
50,000 <laughs> ตอนนี้งานเริ่มยาก
เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ
ฮัลโหลครับพี่ เอาอย่างนี้ได้ไหม อันเนี้ย เอาไป 40,000ละกันจบราคานี้จบเลย เพราะว่าอย่างอื่นมันย่อยจริงๆพี่หรือว่าพี่จะขายเฉพาะชุดนี้ให้ผมก่อนก็ได้แต่ถ้ายกหมดพวกนี้มันราคาหลักร้อยพี่ก็เข้าใจเนาะผมก็ต้องไปซอยขายใช้เวลา 2-3 เดือนกว่าจะขายหมดไม่ได้ว่าขายทีเดียวหมดคือพี่เนี่ยอาจจะได้พี่อะขายผมพี่ได้เงินก้อนแต่ว่าผมไปซอยขายอีกทีไงมันจะใช้เวลา 2-3 เดือนกว่าจะหมด ตอนซื้อเนี่ยซื้อง่ายครับแต่ตอนขายเนี่ย
ใช่เข้าใจไงถูกพี่
แทบจะร้อง
เข้าใจแต่เขาจะเป็นคนแข็ง
ให้ใครใช่ครับ
เขายอมแพ้ที่ไหนเราก็รู้อยู่
นี่พอโสธร 97
เนี่ยแล้วพี่ก็จะหูชากัน2
<laughs> งั้น
วัน
เออถามนี่เดี๋ยวนิสัยเป็นยังไงว่าเวลาเขาไล่เขาไล่จะตาย
นี่พอโสธรนี่ย่อยๆนะ จบ 43,000 นะครับอ่ะ ชุดนี้นะครับอ่ะ